หวานถี่ยิบ ตัวติดกันไม่ห่าง เปิดภาพล่าสุด แอฟ ทักษอร ควงนนกุลพาเปิดตัวดินเนอร์กับแก๊งเพื่อน หวานถี่ยิบจริงๆ สำหรับแอฟ ทักษอรกับนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดมีโมเมนต์ที่แฟนๆรอคอยอีกครั้ง เมื่อมีเพื่อนเปิดภาพไปดินเนอร์ มีทั้งนางเอกแอนทองประสม เชอรี่เข็มอัปสร นัทมีเรียเป็นต้น ที่สำคัญงานนี้แอฟและนนกุลร่วมเฟรมด้วย พร้อมแคปชั่นว่า thank you พี่ป๊อปผู้ที่ไม่มี ไอ จี ซึ่งสาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ดีใจที่ได้เจอค่ะ ไว้นัดกันอีกนะคะพี่โอ ท่ามกลางแฟนๆชาวด้อมที่เข้ามาขอบคุณภาพที่รอคอยกันรัวๆ แถมมีแซวแฟนนนกุลกันกระจาย เช่น ใจฟูเลย ต้องขอขอบคุณลีดองวุก เจอคนห่วงแฟนแล้วหนึ่ง จบงานติดจรวดไปเลย ยิ้มกว้างเลยนะพ่อ ให้มันได้แบบนี้สิ สุดยอดน้องนนท์ของเจ๊ เลิกงานปุ๊บ ติดจรวดไปหาปั๊บ โอ๊ย เขิน เป็นต้น